ฉันมีแฟนขี้ลืมคนนึง เน็ตยางมัดผมใครอะ
อ๋อ ไม่รู้ดิมันนานแล้วว่าจำไม่ได้
มีดอกไม้ด้วยของแฟนเก่าใช่ไหม นี่เน็ตยังไม่ลืมแฟนเก่าอีกเหรอ
ก็บอกว่าจำไม่ได้ไง
ทำไมต้องโมโหด้วยอะพอพูดเรื่องแฟนเก่าอะ
แล้วจะพูดขึ้นมาทำไม
นับวันฉันยิ่งแยกไม่ออกว่าเขาขี้ลืมหรือแค่ไม่ใส่ใจฉัน เน็ตลืมอีกแล้วเหรอฉันรอนานแล้วนะ
เออผมขอโทษนะผมลืมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปตอนนี้เลย
ฉันไม่สำคัญสินะ
โอ้อย่างงอนสิครับตัวเอง
จะไปหาแฟนคนนั้นเหรอ
อืมฝากลางานด้วยนะ คุณคุยกับใครอ่ะ
เพื่อนสนิทเขาอะที่ชื่อแจมไง
แจมแจมไหนอ่ะ คุณมีเพื่อนชื่อแจมด้วยเหรอ
คุณไม่ใส่ใจฉันอะแค่ชื่อเพื่อนฉันคุณยังจำไม่ได้เลย
ก็เพื่อนคุณมีเป็นสิบคนผมก็จำไม่หมดหรอก
เพื่อนฉันบอกว่าถ้าคุณไม่ใส่ใจฉันอะเพื่อนฉันจะหาแฟนใหม่ให้ฉัน
ก็แล้วแต่
คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้วันอะไรอะ
วันวาเลนไทน์ไง นี่ของขวัญ
คุณลืมอีกแล้วว่า วันนี้วันครบรอบของเราสองคนไง
อ้าวเหรอเฮ้ยผมไม่ได้ลืมผมจองร้านอาหารไว้แล้ว
โกหกชัดๆดูก็รู้ว่าจำไม่ได้ แต่ฉันก็รักเขาเหมือนควาย
Happy birthday to you
คุณลืมวันเกิดฉันไม่พอคุณยังแอบมาพ่อรักกับแฟนเก่าอีกเหรอ
อ้าว ผมลืมอ่ะวันนี้มันเกิดคุณเหรอ
เนทแต่นี่มันวันเกิดเขานะ
อ๋อ คุณเห็นแฟนเก่าสำคัญกว่าวันเกิดฉันงั้นเหรอ
นิวคือผมไม่ได้ตั้งใจจะลืมวันเกิดคุณนะ
คุณมีความสุขไปเถอะค่ะ แล้วเราค่อยกลับไปเคลียร์กันที่บ้าน
นิวนิวเดี๋ยวนิว
เดี๋ยวคุณยังไม่ได้เล่านิทานให้ฉันฟังเลยนะ
ผมเหนื่อยอ่ะ โทษทีนะ มางั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เขาลืมแม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันของเราสองคน
โชคดีนะคะที่คุณกับแฟนอะตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี
ผลออกมาว่ายังไงบ้างครับคุณหมอ
คุณไม่เป็นอะไรเลยค่ะ แต่ส่วนแฟนคุณ
นิว นิวทำไมเหรอครับ
เขามีภาวะสมองเสื่อมค่ะ
ไม่จริงอะ ไม่จริงใช่ไหมคุณหมอ
ยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ของแฟนเก่าอะไรยางมัดผมอะของคุณต่างหาก อืมเราฝากลางานด้วยนะพอดีแฟนเราไปรอหน้าบริษัทเก่าอีกแล้วอะ
อืม
แต่เพื่อนที่ชื่อแจมเสียชีวิตไปสองปีแล้วต่างหาก นิวเดี๋ยว
กูว่ามึงทำใจเถอะว่ะ นิวอาการหนักขึ้นทุกวันแล้ว
วันเกิดนิวอะเมื่อวานนะเว้ยกูเพิ่งจัดงานไปให้เอง
นี่ ยังไงมันก็มีทางรักษาหายหรอก กูว่านะ มึงดูแลเขาให้ดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายดีกว่าว่ะ
เดี๋ยว คุณยังไม่ได้เล่านิทานให้ฉันฟังเลยนะ
อ้าวเหรอ มางั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ คืนนี้ผมเล่านิทานให้เธอฟังไปแล้วสามสิบรอบ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ